คุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมแมวมันนอนกันทั้งวันขนาดนี้ วันหนึ่งเนี่ยนอนสิบกว่าชั่วโมงนอนไปได้ยังไง ตอนนี้แพลยังไม่ได้เช็ดตาให้นะคะ ขี้เกียจ งี้ จิ้ม ก็คือวันนี้เนี่ยที่แพลมาลงคลิปแมวนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไม่มีคลิปลงนะคะ แล้วก็เอ่อแอปตัดต่อเนี่ยมันกากนะ คือแพลเนี่ยจะทำคลิปเครื่องประดับน้ำหอมใช่ไหมที่เขาเนี่ยปรับเอฟเฟกต์มาใหม่ให้มันแบบเอฟเฟกต์สวยงามอร่ามแท้ได้ดูตะลึงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแอปตัดต่อดันมีปัญหาแล้วก็แบบ Export ไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะ Export ไม่ได้สำหรับวิดีโอนะคะ แพลก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปนะ แล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยแพลคิดว่าน่าจะต้องย้ายนะคะแอปตัดต่อแล้วนะ อันนี้เนี่ยน่าจะไปย้ายทำใน CapCut นะคะ ส่วนเอ่อเกมหรือว่าคลิปที่เล่นในคอมเนี่ยเดี๋ยวแพลนะคะ ก็ตัดต่อในคอม แต่ส่วนอันนี้เนี่ยแพลตัดต่อในโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าง่ายไม่ต้องแบบเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วเข้าคอมนะคะมันยุ่งยากนั่นเองเนาะคลิปนี้ขอบอกเลยนะคะว่ามีโลโก้แน่ๆ คือแพลเนี่ยไม่ได้ใส่โลโก้มาหลายคลิปใช่ไหมไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กว่าจะ สองพัน sub นะ ตอนนี้เนี่ยแพลนะคะใส่เอ่อโลโก้ไปหกคลิปแล้วนะคะเหลืออีกสี่คลิปที่เราต้องใส่นะ เพราะฉะนั้นนะคะน่าจะนานๆใส่ทีนึงนะ เพราะว่าแบบ เออคือแพลนะคะใส่ไปแบบว่า ใส่ไปหกคลิปแล้วอะทั้งที่มันแบบยังพันกว่าคนอยู่เลยนะคะพันสามร้อยคนอะไรแบบนี้เนาะแพลก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวใส่นานๆใส่ทีแล้วกันนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีและคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจ็ดที่มีโลโก้ขึ้นนะจ๊ะทุกคนค่ะ คือตอนนี้เนี่ยแพลคิดว่านะ แพลอ่ะอยากมี plan ทำคอนเทนต์ใหม่ๆ แต่แพลก็กลัวว่าเพื่อนๆไม่ดู ซึ่งคอนเทนต์คอนเทนต์นั้นแพลก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำกันแล้วกันนะคะ วันนี้แพลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาถามเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปถามในชุมชน แล้วก็ให้เพื่อนๆโหวตนะคะ สามารถไปโหวตได้เนาะว่า อยากจะให้แพลเนี่ยเออลองเล่นคอนเทนต์อื่นบ้างหรือเปล่า หรือว่าให้ทำแค่คอนเทนต์เกมไปก่อนนะคะทุกคน ซึ่งถ้าคอนเทนต์อื่นเนี่ย เออหรือว่าถ้าเออในช่องนี้นะคะ มันแบบว่าผลตอบรับหรือว่ากระแสตอบรับดีแล้วแบบว่าคนตามเยอะๆแบบนี้แพลนะคะ จะสร้างอีกช่องนึงเนาะเป็นช่อง perfect สักอย่างเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็น perfect story perfect diary อะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวไปคิดชื่อทีหลังเนาะก็ถ้าแพลนะคะคิดชื่อแล้วมันดันไปซ้ำกับคนอื่นเนี่ยก็คือช่องเราไม่ปังแน่ๆนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับที่แพลจะมาบอกเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆนะคะอยากรู้ว่าคอนเทนต์ที่แพลอยากจะทำคอนเทนต์ใหม่เนี่ยมันคืออะไร ก็แพลนะคะอยากแบบ รีวิวกระโปรงกระเป๋านะคะแบรนด์เนมอะไรแบบนี้เนาะซึ่งก็น่าจะรออีกนานนะคะทุกคนกว่าจะได้ทำคอนเทนต์นั้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เติมเกมกันไปก่อนนะคะ ช่องของแพลเนี่ยยังไม่ปังปุริเย่มากนะคะทุกคนก็คนตามแค่พันกว่าคนเองนะก็เลย เออยังไม่สามารถทำคอนเทนต์อะไรมากมายได้นะคะ ก็ทำคอนเทนต์เกมไปก่อนละกันนะ ถ้าใครนะคะอยากจะให้แพลเนี่ยทำข่าวเกมหรือว่าอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปกันได้นะ ก็ตอนนี้นะคะเกมหลักก็คือเกม Maiden ค่ะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยแพลจะเอาเกมอื่นมาเล่นด้วยหรือเปล่า อย่างเช่น Resident อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าผลตอบรับจากเอ่อจากโพสต์ในชุมชนอะไรแบบนี้มันดี เดี๋ยวแพลก็ค่อยไปทำทีหลังละกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแพลเนี่ยเปลี่ยนอะไรใหม่ๆทีหลังละกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หาโลโก้กันให้เจอละกันไปแล้วนะ บ๊ายบาย